สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามากินอันนี้พี่น้อง เป็นหวัด เลยนึกอยากกินจ้า อยากกินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้า มาพี่น้องมา <coughs> ครั้งแรกเด้นี่ เห็น คิดอยากป่วยพี่น้อง เป็นโควิดจ้ะ ก็เลยนึกอยากอีหยังแบบเผ็ดๆ ล้างคอจั่งซี้นะพี่น้อง มาจ้ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้ายั่วๆ บีบบักนาวใส่จักหน่อยจ้ะ <coughs> เทื่อมันดีขึ้นพี่น้องจ๋า หยุดงานมาสามมื้อละ สามสี่มื้อละ <coughs> เผื่อมันจะโล่งคอเนาะทุกคนเนาะ เห็นแต่เพิ่นกินดอกว่าจ้ะ ซิมเบิ่งก่อน ได้อยู่เด้ มาจ้ะ ขนมจีน ขนมจีนแบบแห้งนะจ๊ะ ของต่างประเทศมีแต่แบบแห้งจ้ะ <coughs> แซ่บอยู่เด้ คิดอยากพี่น้อง <coughs> หมึกไข่ <coughs> หน้าแบบสดเลย <coughs> ได้อยู่เด้ พี่น้องจ๋า มีเม็ดกระถิน มีเม็ดกระถิน มีถั่วฝักยาว แล้วก็ผักกันจองลวกใส่จ้ะ สั่งผักกันจองไอ้น้ำซื้อมาให้ <coughs> ขณะนี้เวลา 2 ทุ่มกว่า คิดอยากจ้ะ บ่สำบาย <coughs> มันไอหลาย อยากกินแบบโล่งคอนะ หมกไข่เต็มท้องเลย ผักฉ่อยที่ผัดไว้ อร่อย แซ่บ อร่อยจ้ะ กินต่อ